วันนี้ผมพาพี่น้องเดินทางมาเยี่ยมชมบ้านแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สุดแดนประจิมริมสาละวิน ในหมู่บ้านแห่งนี้มีชาวมุสลิมเชื้อสายกะเหรี่ยงนะครับ อาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง เรามาฟังความเป็นมาจากนายอานนท์ วงศ์ศิรินทร์ ผู้นำชุมชนมุสลิมแห่งนี้กัน
ก็ประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านแม่สามแลบนะครับ เดิมเนี่ยนะครับก็จะเป็นท่าเรือ เป็นหมู่บ้านท่า ก็คือจะไม่มีชาวบ้านอยู่เยอะ ก็จะมาขึ้นพวกแร่ พวกไม้ แล้วก็พวกไม้อี ก็จะเป็นจุดที่ว่ามาขึ้นท่าที่นี่หมด ก็คือจะไม่มีชาวบ้าน หลังจากนั้นก็พอเริ่มชาวบ้านเริ่มทยอยเข้ามา ก็จะเป็นพวกที่มาทำการค้า สมัยก่อนก็จะมีพี่น้องมุสลิมของเราอยู่ที่นี่จากแม่สะเรียงอยู่สามครอบครัว สี่ครอบครัว มาค้าขายอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นก็คือพี่น้องมุสลิมจากรัฐกะเหรี่ยง ก็คือต้องแบ่งคุยว่าคือเป็นรัฐกะเหรี่ยงเนาะ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะคิดว่าที่นี่เป็นโรฮิงญาบ้างอะไรบ้าง ไม่ใช่ครับ ของเรานี่จะเป็นของกะเหรี่ยง เชื้อชาติกะเหรี่ยงอยู่แล้ว เดิมคนบังกลาอะไรนี่คือไปแต่งงานกับคนกะเหรี่ยงในรัฐกะเหรี่ยงเนี่ย คนที่ค้าขาย แล้วเราก็สืบเชื้อสายมาจากบังกลาจริง แต่เราเป็นเชื้อชาติกะเหรี่ยงในรัฐพม่า ก็คือเริ่มทยอยเข้ามาเป็นพวกที่ว่าค้าขายนะครับ ก็จะทยอยเข้ามา เมื่อก่อนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณเจ็ดครอบครัว สมัยพ่อผมเข้ามานี่ก็มีพี่น้องมุสลิมที่ย้ายมาจากฝั่งพม่านี่ก็ตอนนั้นก็จะเหลือมีอยู่แค่สามครอบครัว เดิมที่อยู่ผาปูนนะครับ คนผาปูนมาอยู่ที่แม่สามแลบ หลังจากนั้นก็ตั้งแต่พ่อผมเข้ามาปุ๊บก็คือเริ่มทยอยเข้ามา ก็จะมีชุดของแม่โนราอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะย้ายเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งประเทศพม่าเริ่มมีการรบรากัน รบกันกับพม่ากับกะเหรี่ยง ชาวบ้านก็ต้องเริ่มหนี ทยอยหนีอพยพเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยของเรา ก็พี่น้องมุสลิมก็เริ่มทยอยเข้ามา ก็มีของไทยใหญ่บ้าง กะเหรี่ยงบ้าง ก็คือรวมๆ กันนะครับ ก็ทยอยกันเข้ามา จนกระทั่งหมู่บ้านเราปัจจุบันก็มีทั้งหมด 1,000 กว่าครอบครัว ประมาณ 1,000 เกือบพันนะครับ ก็จะมีของพี่น้องมุสลิมเราอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะมี 48 ครอบครัวเดิม ข้อมูลของปี 53 นะครับ ล่าสุดเนี่ยน่าจะเกินประมาณ 50 เกินได้ครับ เพราะว่าบางคนก็แต่งงานก็แยกครอบครัวกัน น่าจะเกิน 50 ก็คือล่าสุดเนี่ยคือเรายังไม่ได้มีสำมะโนครัว ยังไม่ได้สำรวจใหม่ ก็ราวๆ ประมาณ 500 กว่าคนพี่น้องมุสลิม ก็รวมแล้วทั้งกะเหรี่ยงไทยใหญ่ก็จะมีประมาณเหยียบ 2,000 ปัญหาที่พบบ่อยที่สุด ก็จะส่วนมากที่นี่ก็แทบจะไม่ค่อยมีแล้วจะมีก็จะเป็น ยังมีบางกลุ่มที่ยังยากจนเนาะแบบที่ว่าเรายังต้องช่วยก็คือทางแม่เสลียงเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยกันสำหรับคนจนเนาะแบบเดือนรอมฎอนบ้างอะไรบ้างก็คือมาแจกจ่าย ก็ยังมีบ้าง แต่พูดถึงว่าปัญหาหลักๆที่เจอ ก็จะมีงานสัญชาติบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าพูดถึงว่าเยอะไหมปัญหาก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็คือมันอยู่ที่ตัวของเราเอง เราต้องพิสูจน์ตัวเองอะว่าเรามาอยู่ในพื้นแผ่นดินใดไทยเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ปีไหนเราเกิดที่ไหนก็คือตามหลักกฎหมายก็มีให้เราทำอยู่แล้วนะครับ ก็มีบ้างเล็กน้อยแบบว่าคืออาจจะ เอกสารขัดแย้งกันบ้างอะไรบ้างก็คือแก้ไขกันไปนะครับตอนนี้ก็คือก็จะมีนะครับมีเพราะว่าของเราหมู่บ้านของเรายากจนอยู่แล้วครับเดิมก็ยากจนอยู่แล้ว พูดถึงว่ามัสยิดของเรา ก็มีอยู่สองหลังตอนนี้นะครับมีอยู่สองหลังแล้วปัจจุบันนี้คือหลัง อันซอรี่นี่นะครับก็มีการสร้างปลูกสร้าง พื้นที่ที่จะ จัดให้เด็กนักเรียนเรียนแล้วก็เวลาแขกอะไรมาก็คืออาจจะทำเป็นห้องอาหารให้เขา รับประทานอาหารพัก ให้มันเย็นๆคือถ้าเป็นในตัวอาคารของมัสยิดเนี่ยก็คือมันไม่เหมาะสม ก็ดูแล้วไม่สวยอยู่แล้วเนาะก็คือกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ก็ยังขาดงบประมาณ และอีกส่วนหนึ่งก็กำลังจะทำโรงเรียนเหมือนกันโรงเรียนการเรียนการสอนข้างบนที่ตอนนี้เรามีที่แล้วเรามีอาคารอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือ ปัจจัยสำคัญก็คือตัวเงินที่ ต้องรับบริจาคกันเพราะว่าของบ้านเราเนี่ยถ้าจะให้ชาวบ้านช่วยกันเองคือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ
ก็ฟังเรื่องราวของพวกเขาอยากจะช่วยเหลืออุดหนุนก็สามารถประสานงานมาได้ ความเป็นมุสลิมการรักษาอัตลักษณ์และศาสนาของพวกเขาไว้อย่างเหนียวแน่น เป็นลักษณะพิเศษของชุมชนมุสลิม การจะยืนอยู่ในสังคมที่มีการอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลาย อิสลามและแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการดำเนินชีวิต และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติสุข รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติไว้นิว